อ๋อก็
เออ
มีก็ดีไม่มีก็ดีไม่เป็นไร
ก็
เพราะมีก็คนก็ได้ยิน
มันดีก็ผีมันก็ได้ยินมันมันไม่ดีผีมัน
อืม
อ่า
ก็ไม่ได้ยิน
เออ
ไอเราน่ะได้ยินไม่ได้ยินเราก็ไอ้นั่นอยู่แล้ว
อืม
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพาลัง
สาธุสาธุสาธุ อากาศเย็นเลยนะครับ
อืมอากาศไม่เป็นตอน
โอ
ครับขนาดจะให้มันเป็นแบบนี้ตลอดเด้
้
ฝนตกดีขนาดอยู่นครก็ได้นครแถวนั้นตกดีนครมุกดาหาร
ผมผมชักจะเชื่อแล้ว ผมชักจะเชื่อว่าต่อไปจะมีหิมะตกอ่ะ
เอามัน อืม
ไม่จะให้มันตกเด้
<laughs>
ตกดีขนาดฝน
อ่าถ้ามีหิมะตกนี่จะจะ
สองมือไป
อืม
สดชื่น
สาธุเด้อสิบสิตายเศร้าสิตายกะ
โมทนาสาธุนะครับโมทนาสาธุ
เก้าสิบก็พอละ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาฮอดเก้าสิบเอา
บ่อยู่
เอาร้อยห้าปีคืออาจารย์แสงกันดี หลวงปู่แสงกันดี
เอาเอาเก้าสิบปีก็พอถ้า
เออ
เดี๋ยวนี้นะเจ็ดเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเนาะ
เออไปที่ใกล้ ยาคูแสงไหม
ก็ไปเป็นก็คนละอำเภอครับ
อ๋อคนละอำเภอเนาะ
ครับอันนี้มันก็
อำเภอ
โอ้โห
เขาปั้นเรื่องหรือเป็นความจริง
เฮ้ย
ปันเรื่องอะเนาะ
คนอายุเก้าสิบ
อ๋อ
จะมีอย่างนั้นเป็นไปไม่ได้
อ๋อ
คนอายุเกือบร้อยจะร้อยปีอยู่แล้ว
บ่แม่นคือ
บางคนก็บอกร้อยกว่าแล้ว
มีแต่
อาจารย์
ใช่เป็น
โมปลา
อาจารย์บ้านเฮานี่ต้องเข้าใจว่าผู้ใดใกล้ๆก็ตบหัวเออเด้อเป็นบ่
เป็นโรค
อ่า
อาจารย์บ้านบ้านเฮาเนาะ
ไม่นี่เราเรา
อ๋อ
ป่วยด้วยนะไอไซเมอร์เราไม่รู้เราไม่รู้ว่ายังไงยังไง
อาจารย์ใส่วัดป่าเป็นบ่ถ้าเว้าอีหลีน่ะ เป็นบ่
อ่าแต่แต่เขาก็รับสารภาพนี่เขาวางแผนกันมาเพราะ
อะนะ อืม
เออ
กลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มที่ไปจับพระศึกมาเยอะแล้ว
ใช่
กลุ่มเนี้ย
ทำไมไม่จัดการมันซะ
เอาเดี๋ยวนี้
เอา
โอ้ยเขากำลังจะ
เขากำลัง
ใครจัดการเขาได้เพราะว่าเขามีบารมีเขามีเขามีสื่อ
ฟ้องเนี่ย อืม
เขามีสื่อ
เขามี เอฟ ซี เขาตั้งเป็นล้าน
อืม
วันนี้วันนี้เขากำลังฟ้องร้องห้าหกคดีวันนี้กำลังเมียนอยู่เดี๋ยวนี้นะ
อืม
นายกก็สั่งให้รัฐมนตรีมาเอ้ยไปดูแลที่ ไม่เฉยพวกสัพวกสำนักพุทธก็อยู่อะไรแล้วเต้นละปะเนี่ย ใน
ฟ้องโทษในอำเภอน่ะนะ
ในอำเภอพวกสำนัก
พวก
สงสัยเห็นเงิน
พุทธ
ทนายความ
มันเข้าเยอะเนาะ
แต่แต่ผมผม ผมกลัวจัง
อืม
กลัวว่า ถ้าพวกนี้มาเนี่ย มันจะมาการเมือง
อืม
อืม
เพราะการเมืองเนี่ย
วุ่นวาย
วุ่นวายเอาเอาเอาถูกต้องไม่ได้ ต้องเอาคะแนน
นั่นแหละเอา
อืม
นั่นแหละคือปัญหา
ถูกใจ
มด อันลูกอันเฮาพอเฮานี่เป็นหยังคือเสื้อแดงค่ะ
ไม่ได้เห็นเห็นอยู่ไหนในเฟซเหรอ
มาประมาประชุมกันนี่โต๊ะนี่พูดแบบโอ้ย ลูกพอสำราญนะเฮาสิเอาอยู่บ่
อืมอืม อืม
พ่อแม่แบบเป็นคนแบบนั้นแบบ
มัน
อืม
มันบ่
จิตใจเงินแล้วไปเปลี่ยนชื่อใหม่ด้วย
อืม
มันมีสมา
เหรอ
ชื่อสุ
คารวะบอก
ดูอะไร
ส้นส้นทางหลังนะ บ่แม่นสุรชนได้สุ
อืม
<laughs>
บ่แม่นสุรชนนำก็ได้สุอีหยังอะสุ
<laughs> เขาเปลี่ยน
อืม
พักซนหรือสุอะไรเออเปลี่ยนชื่อ
ชื่อแล้ว เปลี่ยนชื่อแล้วแต่ก็ชื่อเก่าก็คะแนนเสียงเขาก็ดีนี่
อืม
ก็เว้าให้พัง อ่านลูกสาวอ่าน
ไหนมามา มาพูดอยู่ไหนนะ
เปิดอยู่ในเฮือนนี่ คนเต็มเลยไปฟังกันพวกหัวคะแนนขึ้นนั่น
อ๋ออ๋อ อืม
โอ
จะโจมตีจะ
อืม
้เขาจะอยู่พรรคอะไรอ่ะ
ล้มล้างอะไรเขาเว้า ฮะ
พรรคอะไรอ่ะ
ก้าวไกล
เยอะ
อืมพักกันนี่แหละ
ก้าวไกล
ก้าว
พัก
อยู่ก้าว
ไกล
กันล้มรัฐบาลนี่แหละ
ไกล
พักเสื้อแดงนี่แหละ
อืมไม่ใช่เสื้อ
มันอยู่ก้าวไกล
นี่เด้
แดง
อย่าให้ได้เว้าเสื้อแดงนะตีเดียวเลย
ไม่ใช่ก้าว
มันไม่ใช่ไม่ใช่พรรคอะไร
อยู่ก้าวไกลเสื้อสีส้ม
ไกลไม่ใช่เสื้อแดง
เพื่อชาติเหรอ
ก้าวไกลไม่ใช่เสื้อแดง
อะไรวะ
ว่าก้าวไกล
ไม่ใช่เสื้อแดง
ก้าวไกลไม่ใช่เสื้อแดงเสื้อแดงเขาเป็น
เป็นวัยรุ่น วัยรุ่นใหม่
เสื้อแดงนี่เป็นขวัญใจประอ่าเป็นขวัญใจคนสกลนคร
อืม
อืม
เลือกที่ไรก็ได้ทุกที
อืม
เฮ้ย
เอ้า
เอา
อยู่ก้าวไกล
<laughs>
มันเว้าเสื้อแดงนะปิดเดียวเหมือ
ฮะ <laughs> ไม่จะเสื้อแดงเสื้ออะไรก็ไม่
อยู่ใต้ตำตอ
เออ
<laughs>
ไปไปเมื่อเมื่อ
ไม่
เมื่อ
มันก็เพิ่นนั่นอยู่ก้าวไกลอยู่ธนาธรเนี่ยหมอไอ้ลูกสำราญ
อ่าธนาธรใช่ใช่ใช่
เอออยู่หัวบรรทัดหน้า
ใช่
เมื่อกี้เพิ่นก็สมัครก็
อ๋อใช่ใช่พรรคเอ่อโตเออไม่ใช่โตไอ้นี่เขาอยู่พรรค เอ่อก้าวก้าวหน้ามาก่อนเนี่ย
ก้าวหน้าจะครับทีนี้มันเป็นก้าวไกลไงตอนเริ่มยุบไง
อ่า ครับยุบถูกยุบพรรคไปแล้วเปลี่ยนไปแล้ว
พักอย่างกะยาเราพักเสื้อแดงนั่นแหละ
นะ
เอ้าบ่แม่นอันนี้ก็ได้
หมายเอ้ย
ใจเขาไปครึ่งหนึ่งแล้วเออ
<laughs> ฮะ ทำไมล่ะ
พูดตุนนั้นมีสายเขา
เหรอ <laughs> อย่า
รู้เพราะว่าหัวหน้ามา
อย่าอย่าไปอิงกับการเมืองมากเราการเมืองเราก็พูดพอ
เขาอยู่โก้ อยู่ก็นี้ชี้ พอเข้าใจ
พูดพอพอพอ
พอประมาณ
พอพอเข้าใจแล้วหัวหน้าไม่ต้องพูดกูตุนรู้
เข้าใจ เออ
<laughs>
รู้หัวหน้ากับเมีย
ผม
อ่
อ่
น่ะรู้เล
า
า
ย
อ่าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสาธุสาธุนะสาธุ
สวัสดีค่ะ
เฮาแล้วนั่นแหละแข้งแข้งที่ดินเขาไว้อย่า
เอออย่า คุ คุตูน
อ่ะ
คุตูน
ใครจะนั่นแหละแต่อย่าดอก
คุตูน
แข้งที่ดินกับพระเจ้าแผ่นดินกับศาสนาพูด
ระวังล้ม
คุตูน
ไว้ เฮ้อ
ใส่บาตรแล้วอย่าทำบุญตกซะละ
ไม่ไม่เป็นไร
<laughs>
เนี่ย
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
สาธุไม่ได้ห้ามจิตใจแต่ละคนใครชอบอย่างนั้นก็ได้ขอให้แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินของประเทศไทยอย่าเป็นของประเทศอื่นพอ
สาธุสาธุสาธุ อ่า อ่า โอเค โอเคเป็นของประเทศไทยอยู่แล้วละ
โอ้ย
อ่า
หัวที่
วันดีคืนดีก็ ให้คนอื่นเขาเชยชมบ้าง
หัวเด้
อ่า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  หมายวันนั้นฝนตกนะฝนตกนะ อ่าถ่ายคลิปอย่างนี้แหละ ตั้งไว้ตรงโน้น วันนั้นฝนตกทั้งวันเลยคลิปไม่มีเสียงเนี่ยยังงง
ใจซื่อมือไม่สะอาด
ๆนะ
คนเราใจซื่อมือไม่สะอาด
อ่าสสสส พันนาจะเป็นใครอ่ะต่อไปอ่ะ
ไม่รู้ใครก็
อ่าก็อยากจะรู้ อ่าใส่บาตรเสร็จแล้วครับวันนี้ญาติธรรมมาครบนะครับคุยเสร็จก็จะมีต่อการเมืองกันเล็กน้อยเป็นกระแสพอพอให้หน้าพอให้หน้าตาได้ยิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร อ่าก็ก็มีความสุขกันไปนะครับ อ่าวันนี้ก็ อ่า ดูแล้ว อากาศดีมากดีที่สุดอากาศเย็นสบายไม่มีฝนถ้าเย็นอย่างนี้ก็เลยกระเซ้าเย้าแย่กันว่าประเทศไทยนี่สงสัยตามคำทำนายนี่น่าจะเป็นจริงซะแล้วล่ะคืออะไร เขาบอกว่าหิมะจะตกที่ประเทศไทยเอผมก็ วันนี้อากาศมันเย็นนะน่าจะตกจริงหรือมั้งนะครับแต่ ผมเป็นไปไม่ได้แล้วครับเพราะว่า ประเทศไทยนี้อยู่ อยู่อยู่เขตศูนย์สูตรนะครับอยู่เขตศูนย์ศูนย์สูตรนะครับ อ่าคือเขตที่ ร้อนนะครับเขตที่ร้อนหิมะจะตกเป็นไปไม่ได้ยกเว้น แกนของโลกจะเปลี่ยนนะครับยกเว้นแกนของโลกจะเปลี่ยนนะครับก็วันนี้คลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้แหละครับทำบุญได้บุญแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีใจกันพอใส่บาตรแล้วก็คุยกันเล็กน้อยนะครับคุยกันเล็กน้อย เอ่อพอเป็นกระสายนะครับพอเป็นกระสายวันนี้ก็ขอลงคลิปแค่นี้แหละครับ ก็ ก่อนจะลงก็ขอฝาก คลิป ค้ำคูณหนึ่งเก้าสี่ Thawin และก็ ชวลาแม่กระต้อยด้วยนะครับช่วยกดคลิป ช่วยกด ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้เป็นสีดำเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสาธุสาธุนะครับขอบคุณมาตอน